สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money Line คลิปนี้มีแอปแจก True Money Wallet ฟรีๆมาบอกต่ออีกแล้ว เป็นแอปที่เพียงแค่ทำการดาวน์โหลดก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย ใครอยากเล่นดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Easy Dose ใช่ไหมเป็นแอป มาใหม่แล้วก็เป็นแอปทดลองใช้ก่อนเปิดตัว อันนี้คือหน้าตาของ หน้าตาใน Playstore มันจะเป็นแบบนี้ ลิงก์ไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถหามาลงให้ได้ไหม ถ้า หามาได้จะเอามาลงให้ แต่ถ้าไม่มีเราก็พิมพ์ตามนี้แล้วก็ไปค้นหาแล้วก็ทำการกดติดตั้ง แล้วก็กดที่คำว่าเล่นตรงนี้ได้เลย เดี๋ยววันนี้จะเล่นพร้อมกัน แล้วก็จะกดถอนเงินให้ดูพร้อมกันนะคะว่ามัน รองานนานไหมแล้วก็มันเล่นยังไง โอเคเขาดาวน์โหลดเสร็จแล้ว พอเขาดาวน์โหลดเสร็จเขาจะขึ้นหีบสมบัติให้เรา แล้วก็กดที่คำว่าเปิดตรงนี้ กดเปิด เขาก็จะบอกว่าเราได้บวก100มาดูวิธีการรับเหรียญกัน ก็มันก็เป็นเหมือนแอปปกติทั่วไปที่เคยเอามาลงให้เรื่อยๆ พอเราทำการดาวน์โหลดเสร็จก็ใส่เบอร์ True Money Wallet เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าบันทึกตรงนี้นะ อันนี้ใส่เบอร์ Wallet เสร็จแล้วกดที่คำว่าบันทึกส่งใบสมัคร ยืนยัน สถานะคือกำลังดำเนินการประมาณนี้ ส่วนการเล่นก็ มันจะเหมือนแอปก่อนหน้านู้นที่เคยเอามาลงให้ มันเป็น เขาเรียกอะไร มันเป็นการเลื่อนแถบตรงเนี้ย เนี่ย วิธีการก็คือให้เรามาดูเป้าหมายหรือ target ของเขาตรงเนี้ยว่าเขาอยากได้อะไร อย่างอันเนี้ยเขาอยากได้สีฟ้าใช่ไหมสีฟ้า 15 อัน แล้วก็สีเขียว 8 อัน นี่ประมาณนี้ นี่นะคะ นี่เราก็ผ่านด่านแล้ว ถ้าผ่านด่าน เดี๋ยวเขาจะให้เรากดดูโฆษณา นะ นี่ ถ้าเราไม่อยากดูโฆษณาเราก็จะไม่สามารถสะสมเหรียญแล้วก็ไป แลกของรางวัลได้ การเล่นของเขาก็จะประมาณนี้ อันนี้ขออนุญาตไม่เปิดหีบละกัน ถ้าไม่เปิดหีบอ๋อแอปนี้มีลิงก์ด้วย นี่ถ้าใครอยากเล่นลิงก์เดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ถ้าใครจะเล่นต่อเราก็กดที่คำว่าเล่นต่อไป หรือถ้าใครไม่อยากเล่นต่อก็สามารถกดปุ่มโฮมตรงนี้ได้ ส่วนใน Wallet ของเรามียอดเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูใน Wallet รายการอยู่ตรงนี้ อันนี้คือรายการของเรา นี่นะ เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอป เราก็สามารถได้เงินโดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำใคร ถ้าใครอยากจะเล่นต่อก็สามารถเล่นต่อได้ เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่จ่ายในยอดเยอะๆก็ได้ แต่ถ้า1บาท5บาท10บาทอย่างเงี้ยมันก็น่าจะจ่ายนะ แต่ พี่ไม่เคยเล่น อันนี้ก็บอกก่อนเลยว่าไม่เคยเล่น เพราะว่า ก็พูดตลอดแล้วว่าพี่ไม่มีเวลาเล่น พี่ไม่มีเวลาว่างแบบมานั่งเล่นแบบนี้นั่งเล่นอันนี้ เพราะว่าพี่ต้องไปหาเว็บหาแอปมาลงให้เรื่อยๆ พี่ก็เลยไม่มีเวลาที่จะเล่นตรงนี้ แต่หลายคนเล่นแล้วเขาบอกว่าได้ก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่อยากจะลอง แต่ถ้าใคร ไม่ชอบก็ ดาวน์โหลดแอปมาเงินเข้าลบแอปทิ้งไม่ต้องเล่นต่อ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะ แต่ถ้าใคร อยากได้เงินเพิ่มเติมก็เล่นได้ แอปนี้ไม่มีค่าคอมนะคะ ไม่มีค่าแนะนำใดๆทั้งสิ้น เราสามารถทำได้เองแล้วก็ถอนเองโดยที่ไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องแนะนำใครไม่ต้องห่วงว่าถ้าไม่มีเพื่อนแล้วจะถอนไม่ได้ เพราะว่า ถอนให้ดูแล้วว่ามันเล่นยังไงมันถอนยังไง ส่วนใครที่ ก็พี่ก็พูดตลอดนะว่าถ้าใครที่มากดรับ wallet แล้วไม่ทันนะพี่อยากให้ดูคลิปแบบนี้มากกว่า เพราะว่า เพียงแค่เราดูเรากดดาวน์โหลดแอปต่อ หรือเราไปค้นหาที่ Playstore เองอ่ะเราก็จะได้รับเงินฟรี โดยที่ไม่ต้องแย่งใครมันง่ายนะคะ มันง่ายแล้วมันก็ มันง่ายแล้วมันก็ได้ดีกว่าที่เราจะไปรอลุ้น wallet อันนั้นเราก็ปกติไปได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่อันเนี้ย แอปประมาณแบบเนี้ยอยากให้ดูกันจริงๆ เพราะว่า มันได้เงินจริงแล้วก็มันได้เงินง่าย แต่ในเมื่อเราไม่ชอบพี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง <laughs> นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองดูได้ ใครที่เข้ามาดูแล้วแบบ สนใจวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแนะนำแอปที่เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย ใครชอบก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ ใครที่ดูคลิปจนจบก็ขอบคุณสำหรับการกดดูคลิป แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามแล้วก็ การดูคลิป แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ